ถูพื้นให้หมด นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้พระเจ้า นั่นกลิ่นอะไรอ่ะ โอ้ ไม่เอา อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ พี่ ช่วงนี้ทำ YouTube แล้วเงินไม่พอใช้ ผมเลยต้องจำใจกลับไปทำงานพิเศษที่ผมรัก พนักงานร้านสะดวกซื้อในกะดึกอีกแล้วล่ะ ทุกๆวันในกลางดึก ผมจะหนีออกจากบ้านเพื่อมาขึ้นรถเมล์สายแปด แล้วมาลงที่ป้ายนี้ นั่น นั่นคือผมเอง ชายผู้บากบั่นมาทำงานตอนเที่ยงคืน ถึงแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องก็ตาม ก็ไม่อาจหยุดผม จากการเดินหล่อๆแบบนี้ได้ Midnight Shift เกมที่ผมจะได้รับบทเป็นพนักงานปั๊ม ไม่ใช่พนักงานแมคโดนัลล์นะ ตอนเริ่มคลิปหามีมไม่ได้ ทั้งคนสร้างเกมโปรดิวเซอร์คนเขียนบทคือคนเดียวกัน และนั่นคือร้านที่ผมจะมาทำงานในวันนี้ เฮ้ย พี่เขาน่าจะรอต้อนรับผมที่มาทำงานวันแรก What's up ไม้ เฮ้ย bro อ่า แย่จังเลยนะ นายรู้เรื่องสาวที่ฉันพยายามจีบอยู่ใช่ไหม และจะบอกให้นะ คืนนี้เรามีนัดกัน โอ้ ยินดีด้วยนะพี่ชาย แล้วตกลงไปเที่ยวไหนกันน่ะ อ่า ตามตรงแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะ แต่นัดกันไว้ที่ร้านทาโก้พิซซ่า โอ้ แย่แล้ว ฉันต้องไปแล้วล่ะเพื่อน ไว้จะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้นะ ขอให้สงบนะไอ้น้องชาย หมายถึงจากไปแบบสงบเหรอ ทำไมพี่พูดจาเป็นลางแบบนี้ โอ้เดี๋ยวพี่เขาเดินแบบ <laughs> มีการจูบลากันด้วย bye bye ครับพี่ชาย เฮ้ยว่าแต่พี่เขากลับยังไงอะผมอยากรู้ผมเดินไปดูได้ไหม ผมขอไปด้วยได้ไหมครับ เฮ้ยอุ้ยเรากระโดดไม่ได้เราขึ้นรถไม่ได้เหรอ ไม่พี่ผมขอไปด้วย รอผมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 จะลากผมไปไหนเดี๋ยวหยุดก่อนพี่พี่ชายพี่หยุดโอ้พี่ชายหยุดได้แล้วเพื่อความปราณีเอาหยุดที่ไหนแล้ว พี่เขาน่าจะรีบมากครับทะลุผมไปเลยนะโอเค อ่ะแล้วเรากดวิ่งไม่ได้เหรอ โอ้มีคนโทรมาด้วย อะโทรศัพท์อยู่ไหนวะผมหาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อนี่สตาฟของเราพี่ไม้ ส่วนนี้ผมจอนนี่และนี่น่าจะเป็นหัวหน้าชื่อแฟรงค์นะครับแต่ไปรับโทรศัพท์แป๊บ อืม อ๋อนี่ ฮัลโหลนี่ร้าน Quick Stop ครับมีอะไรให้ผมช่วยครับ เฮ้ยไอ้พัง อ่านี่ฉันเองนะไม้ โอ้ไม่นะพี่ไม้นี่พี่โดนเทแล้วเหรอโอ้เพิ่งขับรถออกไปเมื่อกี้นะ <laughs> ฉันน่ะเลยจะโดนเทไม่เพื่อนไม่ ฟังนะ มีขยะที่ฉันทิ้งไว้หลังร้านใกล้ประตูทางออก ตอนแรกฉันจะเอาขยะไปทิ้ง แต่ว่าลูกค้าก็เข้ามาพอดี ฉันเลยลืมมันไปซะสนิทเลยนะ อ้อแล้วก็หลอดไฟในห้องน้ำชายน่ะเหมือนจะพังด้วยนะ นายต้องไปเปลี่ยนมัน แฟรงค์บอกให้ฉันทำความสะอาดร้านด้วย คือพี่จะให้ผมทำทุกอย่างว่างั้น โอ้ ได้แน่นอน เดี๋ยวจัดการให้นะพี่ชาย ขอบใจนะน้องชาย บาย <laughs> โอเค ได้เวลาทำงานแล้ว มีหน้าที่เพิ่มมาเยอะเลย เดี๋ยวก่อน ผมว่าเมาส์มันช้าแปลกๆ จริงๆผมปรับให้มันช้าเองแหละ แต่ว่าช้าไปนะครับ อันนี้กำลังดี ปึ๊บ เอ้า ประตูล็อกอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เกมสมจริงจัด เราต้องมีการปลดล็อกเองด้วยนะครับ ว้าว โอ้ เรียบร้อย ต้อง แล้วทำไมต้องทิ้งฝั่งนั้นนะ อ่า เพื่อความปลอดภัย ล็อกประตูด้วย เฮ้ย นี่ห้องน้ำชาย เราดูห้องน้ำหญิงก่อนได้ไหม ห้องน้ำหญิงเป็นแบบนี้นะครับ อืม กดส้วมได้ด้วย ว้าว สุดยอดเกมสมจริง แต่ไม่มีเงาสะท้อนในกระจก อันนี้ไฟกระพริบ หลอดไฟนี่ต้องเป็นอันที่เสียแน่ๆ โชคดีที่นี่ไม่ใช่เกมผี เอาล่ะ ไปหาหลอดไฟมาเปลี่ยนแทนกัน เอ๊ะ หลอดไฟจะอยู่หลังร้านหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อันนี้มีชั้นเก็บของ ฮะ ทำไมเราต้องแอบในล็อกเกอร์ด้วยผมไม่เข้าใจ นี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆ คุณรู้ไหม โอ้ อันนี้มันเชื่อมกับร้าน หรือว่าจะเป็นห้องนี้ นี่ไง มีไฟฉายด้วยนะ โอ้ คุณคิดว่าใส่ไอ้นี่มาแล้วเกมจะดู soft ลงเหรอ ดูหลอนกว่าเดิมอีก โอเค แต่อย่างน้อยก็มีไฟฉายนะครับ ที่พึ่งพาได้ เปลี่ยนหลอดไฟ อืม เรียบร้อย ไฟไม่กระพริบแล้ว แต่ดับไปเลย เอาล่ะ ฉันควรจะบอกให้แฟรงค์รู้ว่าหลอดไฟของเราหมดแล้ว เมื่อเข้ามาในตอนเช้า อืม หน้าที่ เฮ้ย มีคนมาจอดรถด้วย แล้วเขาเติมน้ำมัน อ่ะ สวัสดีตอนเย็นครับ พี่สาว สวัสดีจ้ะ ฉันมาเติมน้ำมันแล้วก็ขอบุหรี่ด้วย โอ้ อันนี้ นี่เลยครับ ค่าน้ำมัน ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ค่าบุหรี่ สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ นี่เงินนะจ๊ะ ขอให้คืนนี้ปลอดภัย โอ้ ทำไมมีคนอวยพรให้ผมเยอะมากเลย ผมรู้สึกใจคอไม่ดี ทุกคนรู้อย่างนั้นเหรอ ว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะ อันนี้วิทยุนะครับ เราควรปิดไหม โอ้ เหมือนหน้าที่หนึ่งละคือเราต้องเอาของไปคืนที่ชั้นด้วย เอ้ย นี่ไง เก็บเข้าไปในชั้น ต่อไป โดริตุส <laughs> อันนี้ไงชั้นโดริตุส เก็บไป เอาแล้วเอานี่ต้องเก็บไปใส่ถังเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อันนี้ทิ้ง อ่าต้องเก็บขยะให้ร้านด้วย ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยสวัสดีครับ ฮัลโหลนี่ร้าน Quick Stop มีอะไรให้ผมช่วยครับ จุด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  สวัสดีครับ
สวัสดี ไม่ทราบว่าฉันกำลังคุยอยู่กับใครอย่างนั้นเหรอ
เออผมชื่อจอนนี่ครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่านะ
จุดจุดจุด
เออยังอยู่ไหมครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะจอนนี่
เอ้า ผมว่าผมไม่อยากรู้จักพี่เท่าไหร่โอเคทำงานต่อแล้วกัน โอ้อาหารน้องหมา น้องหมาน้องหมาวางตรงนี้เรียบร้อย เฮ้ยตอนนี้เหลือแต่ทำความสะอาด ถูสองทีพื้นหายเหนียว ปึ๊บ บอกเลยว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทำงานมาหลายร้าน หน้าที่แค่นี้ไม่ยากนะครับ อ่ะถูตรงหน้าร้านด้วยติ้งนอง อ๋อเสียงมีคนมา ไม่เป็นไรเราขัดร้านต่อแล้วกันนะครับ ลูกค้าจะได้เจอร้านที่สะอาดสะอาดและจะได้แวะมาอีกอุ้ย โหจอดหน้านี้เลยว่ะ ว้าว นะพี่อานนท์โลนซ่าคนนั้นเข้ามาซื้อของอย่างแน่นอ้าว เขาไม่ซื้อของเขา เขาเดินติดอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> เขาโดนลากเข้าร้าน <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะผมถูต่อผมไม่สนใจผมพนักงานดีเด่นแห่งปี แล้วใครมากินอะไรเนี่ยไม่เก็บอุ้ยเราเก็บให้อ่ะ เฮ้ย เอาเจ๊เข้ามาเข้าห้องน้ำเหรอ เฮ้ยผมแอบดูเจ๊ได้ไหม เอาไม่ได้เหรอโถ่เอ้ยเกมไม่ดีเลย เอาพี่ก็กดกิ่งเรียกพนักงานแป๊บหนึ่งนะครับพนักงานถูพื้นอยู่รักความสะอาดไปหน่อย นี่ขัดต่อหน้าลูกค้า โอ้ยก็กดกิ่งเรียกสวัสดีครับพี่ชาย
What's up ไอ้น้องชาย
เบียร์แล้วก็ขนมนี่ราคาเท่าไหร่เหรอ เออขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เบียร์แพ็คหนึ่ง สิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญส่วนขนม สองจุดเก้าเก้า เหรียญ รวมทั้งหมด สิบเก้าจุดสองสี่ เหรียญรวมภาษีแล้วโอ้พี่จอนนี่ต้องเป็นญาติกับเครื่องคิดเลขแน่ๆบ้าจริง นี่มันแพงเกินไปแล้วนะพวกรู้งี้ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า ว่าแต่เจที่เข้าห้องน้ำนั่นออกมาหรือยังผมไม่แน่ใจ เขาน่าจะรอเจอยู่หรือเปล่าเราถูพื้นให้หมดนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้พระเจ้านั่นกลิ่นอะไรอ่ะ หืม กลิ่นอะไร ฉันควรที่จะไปหาต้นตอของมัน อ่ะผมไม่ได้กลิ่นอะไร อุ๊ย กลิ่นมาจากเจ๊เหรอยุ้ยเหม็นโคตรๆเจ๊นี่เอง กลิ่นมันมาจากห้องน้ำหญิงโอ้เจ๊เจ๊ทำอะไรลงไปครับเนี่ย ไหน โอ้ my god นี่แหละสยองสุดในเกมนี้ ขออภัยสำหรับคนที่ดูตอนกินข้าว What the fuck ฉันต้องจัดการเรื่องกลิ่นนี่โดยด่วนเลย โอ้กดโอ้กดแล้วส้วมติดด้วย โอเค มาหน้าที่สุดท้ายของผมคือดูดส้วม ก่อนที่ผมจะเจอความหลอนในอีกไม่ช้า ผมว่ามันมาแน่ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามในเกมนี้ หายไปซะ เจ้าน้ำตาลปี๊บ อืม เย้ ช่วยได้เยอะเลย <laughs> หมุนติ้วเป็น fidget spinner โอเค ตอนนี้หน้าที่เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทำอะไรต่อล่ะเนี่ย รอเหรอ น่าจะรอเฉยๆ ปิดดีกว่า ไม่เห็นมันเลยเพลงนี้ นี่คือบอสของเรารู้จักในชื่อของแฟรงค์ เขาเป็นคนคูลๆ ยากที่จะบอกว่าตอนไหนที่เขาล้อเล่น จุดจุดจุด ใช่ ฉันดูหล่อมาก ส่วนนี่คือพี่ไม้ ถึงเขาจะขี้เกียจนิดหน่อยแต่ว่าเป็นเพื่อนที่ดี ไม่ค่อยจะนิดเท่าไหร่คือพี่เขาทิ้งงานทุกอย่างให้ผมทำ <laughs> แต่ผมทำด้วยความเต็มใจเพราะผมว่างตอนนี้ เฮ้ย เอ๊ะ โอ้ มีการไขกาชาปองหมากฝรั่งเล่นด้วย อืม เคี้ยวหมากฝรั่งเล่น โอ้ มีคนมาแล้วในที่สุด คนที่ช่วยปลดปล่อยผมจากความเหงา แต่ทำไมมาพร้อมเพลงแปลกๆ อืม สวัสดีครับคุณลูกค้า มีอะไรเหรอครับพี่ชาย มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ เฮ้ย ไม่มีใครลงมาจากรถแฮะ ดีครับผมมาแล้ว นี่ร้าน Quick Stop ครับ มีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ
ไงจอนนี่
ว่าไงครับพี่
อืม ใช่ ฉันอยากจะคุยกับเพื่อนร่วมงานของนาย เขาอยู่หรือเปล่านะ
เอ๊ะ เออ เขาออกไปจูจีกับสาวแล้วนะครับ
อืม ฉันดีใจจริงๆที่ได้รู้ว่า นายอยู่คนเดียว ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ขวานของฉันมันกระหายเลือดมากๆ และฉันมั่นใจว่าเลือดของนาย คงจะช่วยดับความกระหายของมันได้
ว่าไงนะครับ นี่นายพูดบ้าอะไรเนี่ย รีบไปซะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
อื สงสัยจะต้องปรับทัศนคติของนายหน่อยแล้วล่ะจอนนี่ ไว้เจอกันเร็วๆนี้
Creepy เอส โอ บี ผมไม่รู้ เอส โอ บี คืออะไร เขามาจากรถคันนั้นหรือเปล่าแบบว่า ขับมาส่องว่าเราอยู่คนเดียวไหม อุ๊ยมันแปนผมทีนึงนะ ไปแล้วว่ะ เฮ้ยผมเข้าร้านไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเกมแปลกๆผมว่าเกมแปลกๆมันไม่ให้ผมเข้าร้านโอ้เปิดแล้วโอเค โอ้ตกใจหมด นึกว่าจะมีใครวิ่งเข้าใส่แล้วเนี่ย อืมเอาจริงผมว่า ผมดูหนังฆาตกรมาหลายเรื่องแล้วผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าหนังผีอีกนะครับ เหมือนบางทีผีก็ไม่ได้มาฆ่าเราอะผีแค่มาแห่น่ากลัวใช่ไหมแต่ฆาตกรอะ แม่งแบบทั้งน่ากลัวและตั้งใจมาฆ่าเรา แถมบางทีคนมันเหลี่ยมจัดอีกบางทีคนก็น่ากลัวกว่าผีอีกนะครับ อืม โทรมาอีกแล้วเหรอ สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ ไงนี่แฟรงค์เองนะ แค่มาเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไงครับบอสทุกอย่างดูดี Perfect นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยิน ฟังนะอย่าลืมไปเปลี่ยนถุงขยะทั้งสี่อันและก็อีกสองอันข้างนอกร้าน เมื่อวานเนี่ยไม่มีใครจัดการมันเลยขยะมันล้นหมดแล้วอ่าได้เลยครับบอสโอ้หน้าที่ใหม่ต้องไปเปลี่ยนถุงขยะ ผมรู้สึกไม่อยากออกจากร้านเลยมันดูไม่ปลอดภัยสุดๆอ่าถังขยะที่เราต้องเปลี่ยนคืออันนี้เหรอ โอเคเอาไปทิ้งเนาะ ผมมีปัญหากับระบบทิ้งขยะเกมนี้ ทำไงวะเนี่ย โอเคเรียบร้อย แล้วผมเพิ่งรู้ว่าข้างปั๊มมันมีถังขยะแบบนี้ด้วยสี่อันที่เขาว่า โอเค อันแรกนะครับอันแรก อีกนิดนึงพ่อหนุ่ม ว่าแต่ถังขยะอีกอันนึงอยู่ไหนอะหลังร้านเหรอ เอ โอ้ ผมเห็นไอ้นี่แล้วผมรู้สึกว่าต้องมีคนมาตัดไฟของเราแน่เลยว่ะ ใจคอไม่ดีแบบแปลกๆเฮ้ยนั่นไงผมเห็นถังขยะแล้ว อืมผมเหมือนได้ยินเสียงมาจากข้างนอก อาจจะคิดไปเองมั้ง เอ้ย อะ อะ โอ้ my dog ฉันต้องโทรเรียกตำรวจแล้วไม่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 หนีหนีเข้าร้านทันไหมทันไหม อันนี้คือเร็วสุดเท่าที่ทำได้แล้วใช่ไหมหรือเราควรจะรักในหน้าที่การงานเอาขยะไปทิ้งผมไม่รู้ เอาเป็นว่าช่างหัวหน้าที่การงานผมเรียกตำรวจก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตำรวจได้โปรดรับสาย เออนี่เก้าหนึ่งหนึ่งครับมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร คือผมทำงานที่ปั๊มและเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่หน้ากากมองมาทางผมนะครับและผมเชื่อว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเคยโทรมาข่มขู่ผมที่ร้านก่อนหน้านี้ด้วย เรื่องนี้มันไม่ปกติเลยใช่ไหมล่ะครับได้โปรดรีบมาหาผมโดยไว เข้าใจละได้โปรดอยู่ข้างในร้านแล้วก็โทรกลับมาทันทีถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินอะไร ขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ตำรวจผมกลัวจนอื้อจะราดกางเกงอยู่แล้วอ่ะ ได้โปรดอยู่ในความสงบไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะไปหาแล้วล่ะ เย้ มาจริงใช่ไหม โอเคผมจะใช้จังหวะนี้ในการแอบในตู้ล็อกเกอร์จนกว่าตำรวจจะมา เฮ้ย ทำไมผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นวะมันน่ากลัวกว่าเดิมอีก คือเกมนี้แบบ บรรยากาศมันเงียบนะครับแต่มันก็ให้ความสมจริงแบบแปลกๆแล้วก็ หลายๆจุดมันไม่มีเหตุการณ์อะไรให้เรารอเฉยๆแล้วมันรู้สึก อึดอัดเหมือนกันนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมต้องรอพี่คนนี้ค่อยๆเดินมา แล้ว <laughs> มีการแหงนขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้มีคนบ้าจากไหนไม่รู้วิ่งพล่านอยู่กลางถนนน่ะโชคดีที่ฉันขับช้าแล้วก็หักเลี้ยวเข้ามาในปั๊มนี่ หืมก่อนหน้านี้ผมก็โทรเรียกตำรวจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจอผู้ชายแปลกๆน่ะ เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้วล่ะครับไม่ต้องห่วง ฉันว่านั่นน่ากลัวมากเลยนะถ้าฉันเป็นนายฉันกลับบ้านแล้วจะว่าไปแล้วฉันเองก็ควรจะไปแล้วเหมือนกันดูแลตัวเองด้วยล่ะพี่ชาย อืมรีบจ่ายรีบไปเชียวนะพ่อหนุ่มคนนี้ อุ้ยตำรวจมาเย้ผมได้กลิ่นความปลอดภัยคุณตำรวจต้องพึ่งพาได้อย่างแน่นอน นี่เลยคือคนที่จะมาปกป้องชีวิตผมนะ สวัสดีฉันได้ยินว่านายแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายมา นายเป็นคนที่โทรไปใช่ไหม เออคือว่ามีคนบ้าใส่หน้ากากสีขาวพยายามคุกคามผมนะครับผมเห็นเขาอยู่ในป่าก่อนหน้านี้ เข้าใจละเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะไม่ต้องห่วง เยี่ยมเลยครับขอบคุณครับคุณตำรวจ ผมเพิ่งเห็นว่าเขาเขียนว่า police นี่ตำรวจจริงป่ะเนี่ย อ่ะแต่ข้างหลังเขียน police นะครับโอ้ ฉันว่าฉันอยู่ข้างในดีกว่าปล่อยคุณตำรวจไปเผชิญโชคคนเดียว โชคดีนะครับ ขอให้ปลอดภัย ผมรู้สึกใจคอไม่ดียังไงไม่รู้ โอ้ Tender ผมเคยเล่นเกมนี้ไว้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปเลย คลิปแบบว่ายังดองอยู่ในคลัง <laughs> โอ้ ใครโทรมา นี่ร้าน Quick Stop ครับมีอะไรให้ผมช่วย
ทำไมนายต้องทำให้มันยากด้วยล่ะ ไม่มีเหตุผลที่นายต้องเรียกเจ้าหมูนั่นมาเลย
อะอะไรนะครับ
ฉันคงต้องปล่อยนายไปก่อนแล้วล่ะ ฉันได้ยินเจ้าหมูนั่นกำลังเข้ามาใกล้
ไปไหนก็ไปเลยเพื่อน แกต้องเข้าคุกแน่ เฮ้อ บอกเลยพี่สมิธเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นพึ่งพาได้ เขาจัดการแกแน่ เจ้าฆาตกร <laughs> โอ้โหแกลบ ไม่เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย หวังว่าพี่จ่าคนเมื่อกี้จะไม่เป็นไร ส่วนผมนั้นไซส์เข้าตู้ล็อกเกอร์ ผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย คือมัน น่ากลัวมากนะครับ บรรยากาศเกมตอนนี้ โอ้ <laughs> ไอหมอนี่มันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย คือผมเสียวมันไปตัดไฟมากตอนนี้ และพี่จ่าสมิธก็ไม่น่าช่วยผมได้ จังหวะนี้ โอ้ เอาไงดี ฉันควรที่จะอยู่ข้างใน อุ้ยอุ้ยนั่นไงมันตัดไฟจริงด้วย บ้าเอ้ย ฉันน่าจะไปทำงานส่งอาหารแทน โอ้จ่าสมิธ ไม่อยากเชื่อเลย ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้ว กดชิปเพื่อวิ่ง หืม ไม่เอา อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 พี่ พี่เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ พี่ พี่ชาย อุ้ยมีการหยุดอยู่ปะอ้าว เฮ้ย พี่มันหาผมไม่เจอผมหนี <laughs> ผมขึ้นรถตำรวจได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้ยมันตามมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน พ่อหนุ่ม เดี๋ยวก่อน ไม่รู้มันวิ่งเร็วเท่าผมบอกว่าถ้าผมหันไปเจอตรงหน้าไหมเฮ้ยมันวิ่งช้ากว่าผมเอาว่ะ ปีนปีนตีนไอ้นี่ได้ไหมไม่ได้ครับ มีการติดบันได <laughs> ตู้ล็อกเกอร์ช่วยผมได้ ตู้ล็อกเกอร์ ตู้ล็อกเกอร์เปิด เปิด เปิด ปึ๊บ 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 ปิด ปิด ไม่มีทางที่พ่อหนุ่มนั่นจะหาผมเจอ อุ้ย เฮ้ย โอเค เหมือนมันจะออกไปนอกร้านแล้ว เฮ้ยผมเห็นรอยเลือดนี่ เราอาจจะต้องตัด ไม่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม เดี๋ยวก่อน ค่อยๆคุยกันพี่ชาย ค่อยๆคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่อุ้ยพี่ยังไม่เข้ามาเลยผมผมเร็วไปหน่อยโอเค เอาดิ เอาดิ ปั๊บปั๊บเข้าตู้ล็อกเกอร์ ไม่มีทางที่พี่เขาจะหาผมเจอ เอาเดี๋ยว เปิดตู้ได้เหรอ อะไรครับเนี่ย ผมว่าถ้าเราตามรอยเลือดนี่ไป อาจจะเจออะไรก็ได้นะครับ โอ้ อือหือศพอยู่นี่ เรื่องคือเหลือแว่นไว้ด้วยนะ เฮ้ยพี่เขามีปืน เอาอ่ะ เข้ามาเลยไอ้หนุ่มหน้ากาก ฉันไม่กลัวแกหรอก อือยิง ยิง อุ้ยทำไมมันไม่ตายแปลกๆ ผมว่าแปลกๆ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวยิงหมดแม็กมันไม่ตายเหรอเดี๋ยว โคตรโหดอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อืมอืมอืมตายตายตายเดี๋ยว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  ผมว่ามันแปลกๆเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยมันยังไม่ตายเหรอเออ วิ่งวิ่งเราต้องทิ้งระยะห่างทิ้งระยะห่างมันอยู่นั่นอืมอืมอืมตายเพราะลุมตาเออในที่สุด โอ้ my dog ไอ้บ้านี่มันทนได้ยังไงกันเนี่ยยิงไปเป็นสิบนัด บ้าเอ้ยแต่นี่ไม่สำคัญหรอกมันตายแล้ว ยังไงก็ตามฉันต้องรีบออกจากที่นี่ไปแจ้งตำรวจนี่ยังต้องได้แจ้งตำรวจอีกเหรอ โอเคผมว่ามันเพื่อความชัวร์ บ้าเอ้ย โอเคเพื่อนกุญแจอยู่ไหน โอ้นี่มันเละเทะมาก นี่ไงกุญแจ เอาล่ะได้เวลาออกจากฝันร้ายนี่ ศพหาย ผมว่าแล้วศพมันหาย อย่านะ โอ้ผมว่าผมรีบไปก่อนเลยปึ๊บปึ๊บอืม รอดแล้วใช่ไหม บึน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  ไปละลาก่อน เป็นผมผมรีบขับแล้วทำไมต้องชะลอขนาดนี้ <laughs> เย้น่าจะรอดแล้วปะ รอดเถอะ เอ๊ะ อะผมควรจะรู้สึกยังไงกับการที่พี่เข้ามาโชว์เต้นร่อนเอวให้ผมดูแบบนี้ <laughs> เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Midnight Shift เรื่องราวสุดระทึกของการทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ สรุปว่าเราก็รอดไปได้ส่วนคนร้าย ยังคงยืนเต้นอยู่ที่ร้าน ไม่รู้ว่าต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ โดยรวมสำหรับผมเกมนี้ก็ไม่เลวนะมีความสยองนิดหน่อยแต่จบลงด้วยความปั่น ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็สามารถสนับสนุนผลงานของผมได้ด้วยการสมัครมาเป็นสมาชิกนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิขาวๆกลมๆเพื่อสนับสนุนค่าขนมให้กับผมผมจะได้ไม่ต้องออกไประทึกกับการทำงานร้านสะดวกซื้อแบบนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปแจ้งความก่อน บ๊ายบายครับ คุณตำรวจช่วยด้วยครับมีคนเต้นอยู่ในปั๊ม